สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะว่าสิเป็นพี่น้อง ชาวไทยเฮาในต่างแดนหรือว่าพี่น้องอยู่ทาง ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ทุกหม่องทุกแจที่ฮักแพงที่คิดฮอดเนาะค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีกคือเก่านะคะมื้อนี้มากับ หอยค่ะหอยจูบหอยขัว หอยขัวนี่คือหอยอยู่ใต้ดินเนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นอยู่ในน้ำ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วน้ำเพิ่นลดเพิ่นหยังหอยเพิ่นก็สิเข้าไปอยู่ในดินเนาะค่ะเอิ้นว่าหอยเข้ากลับเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิไป ขัวมาเนาะค่ะผู้เพิ่นไปหาเพิ่นก็สิขัวมา มาแล้วเนาะค่ะวิธี ล้างหอยขัวนี่เฮ็ดจั่งใดบ่ค่ะก็คือใส่ครกแล้วก็เอาสากกวนๆๆๆเนาะค่ะ หอยเสียหอยเน่าเพิ่นก็สิฟูขึ้นมาเนาะค่ะ ที่อยู่ใต้น้ำนี่ก็คือหอยดีเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเทคนิคของการ ล้างหอยขัวให้สะอาดอย่างรวดเร็วนี่คือ ใส่ครกเอาสากกวนๆๆๆเนาะค่ะพี่น้องก็สิ นี่ก็คือสิ ดินจะออกนี่คือการ ล้างหอยขัวเนาะค่ะง่ายๆค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อล้างหลายๆน้ำสะอาดสะอ้านดีแล้วเนาะค่ะ ก็ไปตัดก้นเนาะค่ะแต่บ่แม่นลิลลี่ตัดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็เพิ่นเอิ้นว่าตอยก้นหอยเนาะค่ะสำหรับ เวลาแกงเนาะค่ะ ค่ะนี่คือผักอีเลิศหรือว่าผักนางเลิศใบชะพูเนาะค่ะหรือเอิ้นอีกว่าใบชะพูบ้านนี้เอิ้นว่าผักอีเลิศเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็คือใบมะกรูดสดๆจากต้นเนาะค่ะ นี่คือผักลางขมผักลางขมปกติคือสิเกิดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่นี่เพิ่นเกิดอยู่ ในต้นแคคตัสของนี่ก็เลย ง่ายๆแน่เนาะค่ะนี่คือเป็นผักขมผักขมนี่ก็เกิดอยู่ใน แปลงผักอยู่สวนหน่อยของนี่ลีเนาะค่ะนี่คือใบผักอีตูเด้อค่ะพี่น้อง อ่อมหอยนี่สิมีใบหมักพริกเนาะค่ะ ใบหมักพริกนี่ใส่อ่อมหอยได้สุดยอดเรื่องความแซ่บความนัวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือเครื่องประกอบที่สิอ่อมหอยในมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็ สิเจียวกระเทียมหอมๆก่อนเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ เอาหอย ลงไปผัดให้เข้ากันให้หอมนะคะ สูตรนี้เนาะค่ะเป็นสูตรที่ อ่อมแล้วแซ่บดีนะคะพี่น้องบ่ หอยก็บ่คาวบ่ขมเนาะค่ะพี่น้องนี่คือ ผัดเข้ากันเรียบร้อยก็ใส่ ใบมะกรูดตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ หรือว่าหัวสิงไคบ้านเฮาเนาะค่ะ เข้ากันและลงไปแล้วก็ผัด เติมปลาร้าลงไปแล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตามมาด้วยน้ำยานางนะคะพี่น้อง น้ำยานาง น้ำยานางนี่คือคั้นเอาน้ำเรียบร้อยก็มาเอาลงไป ตามปกตินี่คือหอมแดง หรือว่าพริกสดๆเนาะค่ะ ก็สิมีข้าวเบือ ข้าวเบือก็ใส่ในน้ำยานางเรียบร้อยเนาะค่ะ นี่ก็คือผักที่สิใส่ในอ่อมมื้อนี้เนาะค่ะ มีผักอีเลิศ ผักใบมะพริก ผักรางขมเนาะค่ะ มีผักขม มีผักอีตู่นะคะพี่น้อง นี่คือสำหรับผักใส่อ่อมหอยในมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ใส่ลงไปเนาะค่ะ เมื่อหอยสุกเรียบร้อยก็ใส่ผักลงไป ค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่เอิ้นว่าอ่อมหอยค่ะพี่น้อง ค่ะ เมื่อยกลงแล้วก็เติมเกลือนิดๆเนาะค่ะ เติมน้ำปลาแหน่เนาะค่ะลงไป ใส่ผงนัวนะคะพี่น้อง แนวแซ่บแนวนัว นัวน้อยนัวหลายนะคะ แซ่บน้อยแซ่บหลายตามอำเภอใจนะคะพี่น้อง นี่คือก็คนให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ นี่คือเสร็จสมบูรณ์นะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ นี่คืออ่อมหอยขัวนั่นเองนะคะพี่น้อง หอยขัวก็คือหอยที่ขัวเนาะ บ่แม่นหอยงมในน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เรียบร้อยก็ตักเตรียมเสิร์ฟนะคะพี่น้อง ค่ะ อ่อมหอยขัวนี่สิแซ่บกว่าอ่อมหอยที่งมจากน้ำนะคะพี่น้อง หรือว่าตามความมักของไผมันก็ว่าได้เนาะค่ะ ค่ะ อ่อมหอยนี่ต้องบ่เผ็ดเด้อค่ะ ถึงสิแม่นเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายนี่สูตรบ้านๆ แต่ก็มีพลิกแพลงแหน่ คือมาผัดหอยก่อนเนาะค่ะ ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำข้าวเบือ ก็สิเฮ็ดให้อ่อมหอยนี่แซ่บนัวเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้หวงสูตรนะคะ นี่เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็ไปลองอ่อมเบิ่งแล้วสิฮู้ว่าแซ่บอีหลีค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งค่ะ มากินมาชิมได้ค่ะที่นี่ ฝีมือไร้เทียมทาน อ่อมหอย อ่อมหอย อ่อมสุดที่รัก แซ่บเด้แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บจนบรรยายบ่ถูกเนาะ โอ้ย วางไว้นี่ก่อน <laughs> หยองบ่ได้ <laughs> หยองน้อยหนึ่งก็บ่ได้เนาะพี่น้อง แมงมีก็มีแมงวันก็มี ของแท้ อีสานบ้านนา ค่ะมื้อนี้มากับ ลีลาวดี ที่บ่มีเรวตะนะคะ ว้าว ลีลาวดีชื่อเรวตาเพิ่นว่า <laughs> มาค่ะมาค่ะแซ่บแซ่บ ทุกหม่องทุกแจเด้อค่ะพี่น้อง ของแซ่บ มันไปแต่กินง่ายๆเด้อสิบอกให้ นี่คือ อ่อม <laughs> อ่อมหอยขัวนะคะพี่น้อง ก็สิแซ่บกว่าหอยงมนะคะหอยงมในน้ำแต่หอยขัวนี่ รสชาติอ่อมแล้วสิไปกว่า สิขึ้นหน้าปันซิวกว่าเนาะค่ะ หลายคนกลืนน้ำลายนำอ๊อกอ๊อก เจ้าเด้อยายลิลลี่พะนะ ไปกินอ่างข่อยพะนะ <laughs> ค่ะท่านสันกะ บ่อ่างเนาะค่ะเนาะ กินให้เบิ่งแค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยว จะกินผู้เดียวเนาะค่ะทีนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก การติดตามทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ See you again tomorrow ค่ะ tomorrow ค่ะ บ๊ายบาย